สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆ FC ที่น่ารักทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง 8 หลอดเรียวโซไซตี้ครับ วันนี้ผมอยู่ที่ตำบลบ้านสิงห์อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ครับ อยู่ที่วัดภูม่านฟ้าครับ วัดที่ โด่งดังมากๆใน ช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับ วัดภูม่านฟ้าเป็นวัดที่กำลังก่อสร้างด้วย หินทรายที่ใหญ่ที่สุดนะฮะเท่าที่ ประเทศไทยเคยมีมานะครับ เนื้อที่กว่า ประมาณ 200 ไร่ครับ กับปราสาทที่งดงามยิ่งใหญ่มากๆ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาชมส่วนต่างๆของวัดภูม่านฟ้านะครับ ผมเคยมาทำ คลิปที่นี่หลายครั้งนะครับ วันนี้จะพาชมอย่างละเอียดนะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปชมส่วนแรก ซึ่งเป็น ปาง ทั้งสามหลังที่อยู่ด้านหน้านะครับ เดินเข้ามาครับ ตรงนี้น่าจะเป็นหน้าบันนะ ถ้า ผม พูดไม่ผิดนะครับ ถ้าผิดก็กราบขออภัยด้วยพี่ๆคอมเมนต์ได้ เริ่มมีการแกะสลัก บริเวณหน้าบันนี้นะครับ ประตูทางเข้า พระปรางทั้ง3องค์นะครับ ใหญ่ไหมใหญ่มากครับ ใหญ่มากๆเลย ดูเสาต้นนี้สิครับ ความกว้าง 1 เมตรคูณ 1 เมตร ความสูงไม่ต่ำกว่า 4 เมตรครับ โครงสร้างก็เป็น หินทรายนะครับ ความหนา 1 เมตร ขั้นต่ำครับ ความยาวก็แล้วแต่ ขนาด ของ โครงการก่อสร้างครับ ยิ่งใหญ่มากนะ มองลงไปนี่ โหสุดๆเลยครับ เสาแต่ละต้นก็น่าจะมีการแกะสลักนะครับ เดี๋ยวไปชมด้านในครับ นี่ให้พี่ๆดูส่วนแรกก่อนนะครับ เข้ามาด้านในนะครับ สาธุ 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 มองไปทางนู้นก็จะเห็นสะพานนะ ที่เราเข้ามา โอ้ยิ่งใหญ่ครับ เดี๋ยวผมไปชม ส่วนอื่นต่อนะครับ พาพี่ๆไปชมส่วนอื่นต่อ ผมมายืนอยู่ทางฝั่งด้านขวาของ ตัวปราสาทนะครับ หรือปางสามหลังนะครับ ที่ เด่นเป็นสง่าเลย เวลาเราขับรถเข้ามา ถามว่า โครงสร้างแข็งแรงไหม เดี๋ยวผมพา พี่ๆดู ส่วนที่เป็นโครงสร้างเหล็กนะครับ หลายๆคนบอกว่า มีแต่ ปราสาทหินทรายมีแต่ ตัวหินเท่านั้นเหรอ มีโครงสร้างเหล็กไหมนี่ครับ เป็นเหล็กข้ออ้อย ใหญ่ๆเลยนะครับ ดัดโค้งให้เข้ากับ รูปทรงตามที่ต้องการ แข็งแรงมากครับ ตรงนู้นก็เป็น กองของ เหล็กนะครับ ที่เชื่อม ตามรูปทรงเพื่อที่จะเอาไปขึ้น เป็น โครงสร้างตามที่ต้องการครับ เดินเข้าไปดูอีกครั้งนึงครับ จะเห็นว่าก่อนที่เข้าไปเนี่ยพี่ๆดู ในส่วนนี้สิครับถางขึ้นนะ เริ่มมีการแกะสลักนะครับ ฝั่งทางนี้นะครับ ฝั่งทางขวา เมื่อสักครู่ ตรงกลางที่เราขึ้นมาครั้งแรกยังไม่มีการแกะสลักนะครับ นี่แกะสลักแล้ว ลวดลายสวยมาก เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนครับ ตรงนี้ช่าง เริ่มทำการแกะสลักหน้าบันนะครับ ประตูทางเข้า สวยมากครับ นี่อยู่ฝั่งขวานะครับของ พระปางหรือประธาน ปางประธาน ที่อยู่ทางด้านขวาครับ นี่คือพระพุทธรูปนะครับที่จะนำมา ประดิษฐานมาตั้งไว้ ถ้ามองไปทางด้านขวา จะเห็นความงดงามนะครับ บางส่วนก็มีการ แกะสลักแล้ว เสาแต่ละต้นกว้าง เมตรคูณเมตรครับ สวยมาก ระยะห่างของเสาก็อยู่ที่ประมาณ 2 เมตรกว่าๆครับ ไม่เดินทะลุไปนะครับ เรามาดู วิวสวยๆครับ ถ้ามองออกไป ก็จะเห็นสระน้ำนะครับ แล้วก็ บริเวณ สะพานนาคนะน่าจะเป็นสะพานนาคครับ สวยงามมากนะ กว่าจะเสร็จได้นี่ 200 กว่าปีครับ เดินออกมาด้านนอก เข้าสู่ส่วน ชั้นใน ของวัดภูม่านฟ้านะครับ ด้านหน้าที่เห็นเป็นกำแพงสูงๆ อย่างน้อยก็ กำแพงน่าจะสูงประมาณ 3 เมตรครับ 3 เมตรอยู่ไหมอ่ะ 1 2 3 4 5 5 เมตรครับ เพราะหินแต่ละก้อน ความหนา 1 เมตรนะครับ มี 5 เมตรขั้นต่ำครับ นี่คือโครงสร้างพื้นฐานของ เมืองศรีหานครที่จะเกิดขึ้น ในเนื้อที่ 20 ไร่นะครับ ในส่วนนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมทีหลังครับ แต่ตอนนี้ชม บริเวณ ด้านหน้านี้ก่อนครับ ที่เห็นอยู่ก็เป็นพระมหาเจดีย์นะครับ ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุครับ เดี๋ยวเราจะได้ชมส่วนนั้นด้วย ส่วนตรงนี้ครับสวยๆเลยนะครับ เข้ามาด้านในปราสาท ทั้ง3หลังที่ผมพาเข้าไปชมเมื่อสักครู่นี้ครับ สวยมากบรรยากาศตอนเช้าๆนักท่องเที่ยวเริ่มทยอยมานะครับ ตอนนี้ก็8โมงแล้ว สวยมากบรรยากาศดีมากๆตอนเช้าๆครับ นี่คือตัวอย่างหินทรายนะครับที่นำมาสร้างปราสาทนะครับ ทุกส่วนนะใช้หินทรายที่มาจากประคำ นะครับ น่าจะเป็นประคำนะเห็น พระอาจารย์แดงท่านเจ้าอาวาสท่านได้บอกไว้นะครับ อันนี้น่าจะยาวไม่ต่ำกว่า 6 เมตรครับ ความหนา 1 เมตรนะ วัดภูม่านฟ้าเริ่มมีการปรับภูมิทัศน์นะครับ ปรับพื้นที่ให้เกิดความสวยงามมากขึ้น หลังจากเมื่อก่อนนี้ หลายๆส่วน บริเวณนี้ครับยังเป็น ที่ เก็บ สิ่งที่จะต้องนำมาก่อสร้างนะครับ เมื่อวานนี้ครูสลามานะฮะต้องใช้พื้นที่ มากๆเลย ก็เลยมีการปรับพื้นที่ให้กับนักท่องเที่ยวได้มา จอดรถจอดลาแล้วก็ถ่ายรูปเป็นอย่างสวยๆเลยครับ ผมมาช่วงเช้าๆอากาศ ดีมากครับ สวยงามเลย เดี๋ยวผมพาเข้าไปชมสวนในนะครับ ปรับภูมิทัศน์ใหม่สวยขึ้นครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นการ เริ่มมีการจัดสวนนะครับ ปรับพื้นที่แล้วครับ สวยมากนะฮะ มาครั้งนี้ไม่ผิดหวังครับ ผมมาช่วงเช้าๆด้วยอากาศสวยมาก เมฆก็สวยด้วย สะอาดสะอ้านมากครับ นู่นเคนขนาดใหญ่นะฮะ เป็นเครื่องไม้เครื่องมือในการ สร้างพื้นที่แห่งนี้ครับ บางส่วนก็เป็นพื้นที่ สำหรับช่างแกะสลักครับ เมื่อครั้งที่แล้วที่มาบริเวณนี้ยังไม่ได้ปรับพื้นที่นะครับ ต้องบอกว่า ตอนนี้สวยมากครับพื้นที่ สวยมากๆ มีการเอาต้นไม้ใหญ่ๆมาลงฮะ ปรับพื้นที่ได้สวยมาก เหมาะกับสถานที่เลยครับ เอาต้นไม้มาลง เอาหินมาลงนี่เข้ากับ พื้นที่มากๆครับ นักท่องเที่ยวทยอยมา แต่เช้าเลยครับ วันนี้วัน เข้าพรรษาด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมพาไปชม สิ่งที่ นักท่องเที่ยวมาแล้วอดไม่ได้ครับ ตรงนี้เป็น อีกจุดหนึ่ง เป็นจุดที่สวยงามมากๆ องค์พระนอนนะขนาดใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมนะ สวยๆเลยครับ ใครที่เคยมาก่อนหน้านี้สักประมาณเดือน2เดือน อาจจะยังไม่เคยเห็นจุดนี้นะครับ ตอนนี้ถ้าใครกลับมาใหม่ จะได้เห็นความงดงาม สวยมาก ใหญ่โตเลยทีเดียวครับ ไปชมกันครับ เป็นพระนอนนะครับนำส่วนต่างๆจากการแกะสลักแล้วนะฮะก็จะมีส่วน พระเศียรนะครับ ด้านบน ด้านล่างนะฮะด้านล่างบริเวณข้อศอกนะครับ แล้วก็ด้านลำตัวนะ แต่ละส่วนนี้นำมาประกอบกันนะครับ แกะสลักแล้วนำมาประกอบกัน ที่เห็นใน Facebook ของวัด น่าจะใช้รถเครนขนาดใหญ่ครับ นำส่วนต่างๆยกขึ้นนะฮะ ใช้รถเครนยกขึ้นแล้วก็มาประกอบกัน ตอนนี้ปรับภูมิทัศน์ปลูกหญ้าครับ เอาหินมาประดับตกแต่ง เริ่มมีความสวยงาม เห็นหลายๆอย่างชัดเจน สวยครับ ต้องบอกเลยว่าสวยมากคุ้มค่ากับการที่ได้มาครับ หลายๆคนมาที่นี่สิ่ง หนึ่ง ที่เขามาก็คือ มากราบไหว้ขอพรพระบรมสารีริกธาตุนะครับ รอบๆเป็นการปลูกบัวที่ สวยมาก บัว ที่นี่ บานตลอดทั้งวันครับ ไม่รู้ดูแลยังไงนะ สวยมากๆครับ มีหลากหลายสีด้วย ไปครับ เดี๋ยวผมพาไปชมด้านบนนะ เป็นส่วนแรกเลยนะครับที่ สร้างเสร็จก่อนใครเลย สวยมากนะครับ สวยมากๆเลยครับ ด้านนี้เป็นด้านหน้านะครับ จะ มี บันไดนาคอยู่นะครับ นักท่องเที่ยว เริ่มทยอยมาเยอะเลยครับ ครับเดี๋ยวผมพา ไปชม ส่วนของหลวงปู่หินนะครับ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ คู่กับวัดแห่งนี้ครับ ด้านหน้านี้ จัดสวนใหม่นะฮะ สวยมากครับ งานทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ที่วัดภูม่านฟ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นงาน จัดสวน สวยๆอย่างนี้ครับ ก็เป็นจิตอาสานะครับ มาช่วยกันงานแกะสลักหินก็เป็น จิตอาสานะครับที่มาช่วย สวยงามมากครับ รถนักท่องเที่ยวนะจากทั่วสารทิศเลยตอนนี้มากันทุกภาคครับ เดี๋ยวผมพาเดินชมนะ เดี๋ยวให้ดูเป็นส่วนๆไปนะครับ เป็นโซนๆไปเลย สวยมาก เริ่มเป็นรูปเป็นร่างครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง เห็นไกลๆก็จะเป็นวิหารของหลวงปู่หินครับ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ เดินไปด้วยกันครับ นักท่องเที่ยวเริ่มมา สวยงามมากฮะ แกะสลัก เดี๋ยวเข้าทางนี้นะครับ เป็นสวนหินนะครับ เอาหินมาแกะสลักเป็นรูปพระพุทธรูปนะฮะ สวยงาม ตรงนู้นเป็นหอระฆังขนาดใหญ่เลย ไปครับ ปราสาทหลวงปู่หินครับ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ไปครับ ไปกราบขอพรหลวงปู่หินกันครับ ขออนุญาตนะครับ นักท่องเที่ยวจากเชียงใหม่นะครับ กลุ่มนี้ มากันเยอะเลยครับ สุดยอดฮะ มาจากทั่วสารทิศเลยนะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมคุยกับนักท่องเที่ยวที่มาจากเชียงใหม่ ดูจากข่าวสื่อออนไลน์ครับ ก็เลยอยากมาเห็น เห็นบอกว่าที่นี่เป็นอาณาจักรที่ใหญ่ 200 ไร่เป็นยังไงอยากมายนโฉม เขาบอกเหมือนกับประเทศเพื่อนบ้านใช่ไหม ก็เลยอยากมาดูครับ พอมาเห็นแล้ว บอกว่าไม่ต้องไปเที่ยวไกลครับ มาที่วัดภูม่านฟ้า ครบทุกอย่างเลย อยากจะเห็นตอนเสร็จครับ นักท่องเที่ยวชาวเชียงใหม่บอกอยากเห็นตอนเสร็จจังเลยว่าจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนขนาดมาเที่ยวตรงนี้เห็นณปัจจุบันนี้ก็ยังยิ่งใหญ่อลังการแล้วครับ งดงามมาก เป็นปราสาทหินทรายด้านในมีพระพุทธรูปนะครับ งาน ที่ สร้างขึ้นมาแต่ละจุดแต่ละจุดก็เป็น ชาวบ้านนะครับ ที่เป็นจิตอาสา มาช่วยกันทำทั้งหมดนะครับ โดยที่ไม่มีค่าแรง สุดยอดมากๆครับ ทุกภาคส่วนนะอยากให้วัดเสร็จครับ มาสร้างวัดก็ได้บุญนะ ได้บุญได้กุศล สวยงามมาก ถ้าเป็นวัดไทยก็จะเรียก ศาลาลายใช่ไหมครับ รอบๆระเบียงคดนะ ตรงนี้เป็นระเบียงคดนะ เดี๋ยวผมจะให้พี่ๆได้ชมนะครับว่า กำแพง เสา แต่ละต้นเนี่ย ใหญ่โตขนาดไหนครับ ความกว้างของเสา 1 เมตร คูณ 1 เมตรนะครับ ส่วนคานด้านบนก็แล้วแต่ขนาดครับ แต่ความกว้าง 1 เมตรนะครับ ใหญ่มากนะ ก็คิดดูแล้วครับ กว่าจะ ล้อม รอบ วัดเนื้อที่ 200 ไร่อะครับ จะต้องใช้ ทุนมหาศาลขนาดไหนครับ ตรงนี้เริ่มมีการ วางลายแล้วครับ เตรียมทำลาย เตรียมแกะสลักแล้วครับ สุดยอดมากครับ ที่นี่ก็จะมีพระด้วยนะครับ ที่มาแกะสลักนะครับ มีชาวบ้านมีพระมาแกะสลัก สวยมากๆ ยิ่งใหญ่จริงๆครับ เห็นแล้ว อึ้งครับ เห็นแล้วตะลึงเลย มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกวันเลยครับ เดี๋ยวพาไปชม เสาที่ ได้แกะสลักบ้างแล้วครับ นี่ครับคือส่วนที่แกะสลักบ้างแล้ว สวยงามมาก นักท่องเที่ยว เดินเที่ยวกันครับ ตรงนู้นก็ไปชม เจ้าหน้าที่ที่แกะสลักอยู่นะครับ สุดยอดงานฝีมือครับ สร้างไว้ให้ลูกให้หลานนะครับ สร้างไว้ให้ลูกให้หลานให้กับคนรุ่นหลังได้ชื่นชมครับ ด้านในเป็นพระพุทธรูปแกะสลักเช่นเดียวกันนะครับ จิตอาสาที่มาแกะสลักที่นี่ก็อย่างที่พี่เขาบอกครับ เป็นจิตอาสาที่ ไม่มีรายรับนะครับ ไม่มีรายรับมาทำด้วยใจที่ บริสุทธิ์จริงๆครับ มาสร้างวัดสร้างวามาสร้าง สิ่งที่ทรงคุณค่า ไว้ให้กับลูกหลาน ก็จะได้บอกลูกหลานว่า ตนเอง มาสร้างเคยมาสร้างที่นี่นะ มาช่วยวัดวาอารามที่นี่ สุดยอดครับ ทุกคนเป็นจิตอาสามาช่วยกัน แม้กระทั่งการจัดสวน ที่นี่ก็เช่นเดียวกันครับ ทุกส่วนเลยครับ เป็นงานจิตอาสาทั้งหมดครับ คนนู้นช่วยนิดคนนี้ช่วยหน่อยครับ ใครจะ อยากที่จะ มามีส่วนร่วมที่นี่ก็มาได้นะครับ มาติดต่อทางวัดได้เลย อยากจะแกะสลักเป็นทำยังไง ลองดูนะครับ วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมาก เดี๋ยวผมพาไปชม นู่นนะครับ วัดภูม่านฟ้าก็จะมีอีกจุดหนึ่ง 20 ไร่นะครับ 20 ไร่ก็คือเมืองศรีหานครนะฮะ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ บริเวณ เมืองศรีหานครนะครับ พื้นที่แห่งนี้ 20 ไร่ เป็นเมืองศรีหานคร เป็นอีกส่วนหนึ่งของวัดภูม่านฟ้านะครับ ในพื้นที่ 200 ไร่ครับ กำลังทำการก่อสร้างกันอยู่ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปชมด้านบนนะครับ สูงมากครับ โอ้โห บันไดสูงน่าดูเลย กว่าจะเสร็จนี้ใช้เวลานานมากครับ ขึ้นมาถึงด้านบนแล้ว มองลงไปนะครับ จะเห็น อาณาจักรที่กว้างใหญ่ไพศาลมากๆ จากพื้นดิน มา ถึงบริเวณที่ผมยืนอยู่น่าจะไม่ต่ำกว่า 10 เมตรครับ เฉพาะกำแพงกั้นดิน สูงกว่า 5 เมตรฮะ 2 ชั้นนะครับตรงนี้ ที่นี่คือส่วนหนึ่งของวัดภูม่านฟ้านะครับ เมืองศรีหานครเนื้อที่ 20 ไร่ครับ เนินดิน ขนาดภูเขาย่อมย่อมลูกหนึ่งเลย ตรงนั้นน่าจะไม่ต่ำกว่า 10 ไร่ครับ โอ้ยิ่งใหญ่มากๆครับกำลังทำการวางโครงสร้างพื้นฐานนะครับ กำลังวางเสาเข็มกันอยู่ มองลงไปก็จะเห็นรถบรรทุก คันเล็กๆเองครับ ที่รถบรรทุกเป็น ชั้นที่2นะครับ ชั้นแรกก็จะเป็นบริเวณ ด้านหน้านะครับที่เห็นอยู่ รถบรรทุกอยู่ชั้นที่2รถกอล์ฟนี่ก็ชั้นที่2ครับนู่นนะครับรถเครนก็อยู่ชั้นที่2ใหญ่มากครับ ถ้าเสร็จแล้ว เราจะสามารถเดินจากจุดนู้นนะครับ เชื่อมต่อมาได้เลย เชื่อมต่อมาที่ เมืองศรีหานครได้เลยครับ โหยิ่งใหญ่มากๆครับ กว่าจะเสร็จนี่ อีกยาวนานครับ พื้นที่ตรงนี้20ไร่คิดดูเองแล้วกันครับ อาณาจักรมายิ่งใหญ่มหาศาลมากและเสาแต่ละต้นน่ะพี่ๆคิดดูนะครับ ความกว้างเมตรคูณเมตร จะต้อง ล้อมรอบ พื้นที่20ไร่อะจะต้องใช้หินทรายเยอะแค่ไหนลองคิดดูและตัวโครงสร้างของอาคารจะต้องเป็นหินทรายทั้งหมดครับ มันเป็นอะไรที่ ยิ่งใหญ่มากๆเลย ผมยืนอยู่เนี่ยผมยังขนลุกเลยครับว่าถ้าสร้างเสร็จแล้วพื้นที่แห่งนี้ จะเป็นยังไงครับมองจินตนาการไปแล้ว มัน สุดมหัศจรรย์มากเลยครับนักท่องเที่ยวหลายๆคนมาที่นี่นะครับไม่ว่าจะเป็นคนเชียงใหม่ที่ผมได้พูดคุยด้วย และมีอีกส่วนหนึ่งก็เป็น ชาวพุทธ ที่ศรัทธาในตัวหลวงพ่อแดงนะครับ ที่เป็นคนในพื้นที่เองและเคยมาเป็นจิตอาสาที่นี่ท่านบอกว่าถ้าไม่มีบารมีสร้างยากและที่สำคัญคือ มีผู้ให้การสนับสนุน ด้วยกำลังศรัทธานี่แหละครับไม่มีเงิน ก็ใช้แรงงานมาช่วย เป็นจำนวนมากเลยเป็นครูเกษียณข้าราชการเกษียณอยากมาฝึกงานอยากมาช่วย สร้างวัดสร้างวา ให้ลูกให้หลานเราได้ดูนะฮะเป็นประวัติศาสตร์เขาก็จะมาที่นี่กันครับ มีที่พักให้มีอาหารให้นะครับแต่ไม่มีค่าจ้างนะครับ สุดยอดของความ ยิ่งใหญ่ครับ เดี๋ยวผมพาลงไปด้านล่างนะครับ ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านทุกคนนะครับที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับการเดินทางมาที่วัดภูม่านฟ้านะครับถ้ามาจากกรุงเทพ นะครับลง ที่ลำตะคองมานะครับ เลี้ยวขวามาถนนหมายเลข24นะครับวิ่งมาจนถึงอำเภอนางรองเลยครับเลี้ยวซ้ายมาทางชำนิครับ มาที่ตำบลบ้านสิงห์ นะครับประมาณ9กิโลเลี้ยวซ้ายที่แยกแรกเลยนะครับ เข้ามาประมาณ1กิโลเมตรก็จะพบกับวัดภูม่านฟ้าครับ สวยงามมากครับ นักท่องเที่ยวมาเยอะมากครับ คลิปนี้ขอบคุณพี่ๆทุกท่านทุกคนนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ